มันขาดตลาดโรงแป้งแย่งซื้อดันราคาพุ่งจี้รัฐเปิดนำเข้า กันเสียตลาดส่งออกนั่นเองครับมันสำปะหลังขาดตลาดลานมันโรงแป้งแย่งซื้อดันราคาพุ่ง 2.55 บาทถึง 2.70 บาท ต่อกิโลกรัมนายกสมาคมค้ามันคาดการปี 68 ส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังทะลุ 4.5 ล้านตันห่วงปี 69 ผลผลิตไม่พอส่งออกวอนรัฐผ่อนปรนนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านหวั่นเสียตลาดให้เวียดนามอัปเดตสถานการณ์การส่งออกสินค้ามันสำปะหลังและหัวมันสำปะหลังไตรมาสสุดท้ายปี 2568 และแนวโน้มการส่งออกปี 2569 จะเป็นอย่างไรหากรัฐบาลยังปิดตายการนำเข้าหัวมันสดและมันเส้นจากกัมพูชาที่ช่วยดันราคาในประเทศอีกด้านสมาคมมันสำปะหลังกัมพูชาได้เซ็นขายหัวมันสด 9.5 ล้านตันให้กับเวียดนามนายอำนาจสุขประสงค์ผลนายกสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยออกมาเปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจว่าถึงการส่งออกมันเส้นมันสำปะหลังอัดเม็ดของไทย 9 เดือนของปี 2568 ว่ามีปริมาณรวมกว่า 4.1 ล้านตันมูลค่ากว่า 23,180 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 49% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนซึ่งสูงกว่าที่คาดการไว้ในตอนต้นปีคาดทั้งปีไทยจะส่งออกได้กว่า 4.5 ล้านตันนั่นเองครับมีปัจจัยบวกมาจากราคามันเส้นณเวลานี้สามารถแข่งขันได้กับธัญพืชอื่นๆเช่นข้าวโพดเป็นต้นโดยมีจีนเป็นตลาดหลักส่วนใหญ่ใช้ในการผลิตเอทานอลและยังใช้การผลิตอาหารสัตว์ได้ด้วยทำให้ในปีนี้มันเส้นขายเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้ด้วยจาก 3 ปีก่อนนี้ราคามันเส้นไทยแพงมากทำให้ผู้ใช้เป็นอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ของจีนหันไปใช้ธัญพืชอื่นทดแทนนั่นเองครับ ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังที่แข่งขันด้านราคาในตลาดโลกได้ส่วนหนึ่งยอมรับว่ามาจากราคาหัวมันในประเทศต่ำลงซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ส่งออกไม่อยากให้เกิดขึ้นและเป็นความเสียใจไม่พอใจเพราะเมื่อเทียบกับไปในหลายปีที่ผ่านมานั้นเกษตรกรยังขายหัวมันสดได้ในราคาสูงก็อยากทำความเข้าใจกับเกษตรกรที่เข้าใจว่าผู้ส่งออกกดราคาซึ่งยืนยันว่าราคาที่รับซื้อเป็นไปตามราคาตลาดโลกที่ปรับตัวลดลงจริงๆนั่นเองครับนายอำนาจกล่าวอีกว่าอย่างไรก็ดีณวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 ราคาหัวมันสดเชื้อแป้ง 25% นั้นเฉลี่ยกิโลกรัมละ 2บาท55ถึง2บาท70สตางค์เชื้อแป้ง 30% เฉลี่ยอยู่ที่2บาท15ถึง2บาท40สตางค์ต่อกิโลกรัมเป็นราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากผลผลิตมีน้อยฝนตกสินค้าขาดตลาดส่งผลให้ผู้ประกอบการโรงแป้งมันแย่งกันซื้อเพราะมีคำสั่งซื้อที่ต้องเร่งผลิตส่งมอบสินค้าสิ่งที่น่าเป็นห่วงในปีการผลิต 2568/69 ประเมินผลผลิต 22 ล้านตันจากปีก่อนคือ 25-26 ล้านตันเนื่องจากราคาไม่ดีทำให้เกษตรกรหันไปปลูกพืชที่ได้ราคาดีกว่าทำให้ผลผลิตปี 2569 มีแนวโน้มลดลงและน่าเป็นห่วงทั้งที่ความต้องการโรงงานแป้งมันและโรงงานมันเส้นต้องการหัวมันสดถึง 37 ล้านตันนั่นเองครับนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมประเทศไทยถึงจำเป็นต้องนำเข้ามันสำปะหลังมาโดยตลอดสาเหตุหลักก็มาจากโรคใบด่างมันสำปะหลังทำให้ผลผลิตต่ำต่อไร่ปี 2567 นั้นไทยมีการนำเข้าหัวมันสดและมันเส้นจากกัมพูชาและสปป.ลาวกว่า 9 ล้านตันแต่ ทางคณะผู้สำรวจคาดว่ามีมากกว่า 10 ล้านตันนั่นเองครับในปี 2569 หากหัวมันสดไม่เพียงพอกับการแปรรูปส่งออกและด่านชายแดนไทยกัมพูชายังปิดไม่สามารถนำเข้าได้คาดว่าการส่งออกปีหน้าจะลดลงปัจจุบันกัมพูชาได้ส่งหัวมันสดไปเวียดนามโดยล่าสุดสมาคมมันสำปะหลังแห่งกัมพูชาได้ไปเซ็น MOU กับสมาคมมันสำปะหลังเวียดนามโดยจะส่งผลผลิตหัวมันสดปริมาณ 9.5 ล้านตันให้กับเวียดนามซึ่งได้เซ็นสัญญาไปแล้วนั่นเองครับดังนั้นเมื่อมันสำปะหลังเข้ามาไทยไม่ได้ก็เหลือที่ลาวซึ่งปีนี้นำเข้ามันเส้น 2.6 ล้านตันเทียบเท่ามันสด 6 ล้านตันซึ่งมีกระแสข่าวว่ารัฐบาลจะจำกัดฤดูการนำเข้าหากร้ายสุดเข้ามาไม่ได้เลยเพื่อไม่ให้กระทบกับชาวไร่มันของไทยเท่ากับว่ามันเส้นจะหดหายไปจะทำให้เกิดวิกฤตกับโรงงานมันเส้นนั่นเองครับทางสมาคมขอให้ภาครัฐผ่อนปลนทีละขั้นตอนถ้าปิดด่านไม่ให้นำเข้าเลยผู้ประกอบการเดือดร้อนจะทำให้ไทยเสียตลาดมันเส้นไปซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายมากนายอำนาจกล่าวไว้ในตอนท้ายนี้นั่นเองครับก็คือโรงงานก็เดือดร้อนบอกอ้างว่าผลผลิตไม่พอนั่นเองครับอย่างไรก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปว่าจะพอหรือไม่พอก็ต้องว่ากันต่อไปนั่นเองครับความคืบหน้าจะเป็นเช่นไรไว้พบกันในคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ